จูวิต้าเนี่ยคือเป็นคนที่ ร่าเริงมากๆ อย่างผมเนี่ยถ้าใครรู้จักผมผมไม่ค่อยเป็นคนที่เข้าถึงง่าย ไม่ค่อยยิ้มนะ แต่จูนิต้าเนี่ยทำให้ผมยิ้มตลอด
So she turned to me and said, how much
จูนิต้าก็พูดกับผมว่ามันจะต้องใช้เงินเท่าไหร่อะ ในการรักษา
hundred thousand whole life plan with critical
เพราะว่าจูนิต้าเนี่ยได้ซื้อ
eleven months ago.
ประกันชีวิต สิบเอ็ด เดือนที่แล้วน่ะเป็นต้นทุนทั้งหมด หนึ่งแสน
I really don't know what went past.
ผมไม่แน่ใจว่า จะทำยังไงในตอนแรก แล้วก็เราก็ได้รายละเอียดของผลการตรวจทั้งทุกๆอย่างนะครับ แล้วผมก็ทำการเคลมให้จวิต้า แล้วเช็คเนี่ยก็พร้อมที่จะจ่ายให้จวิต้าแล้วล่ะ มันค่อนข้างที่จะยากลำบากเลยสำหรับคนที่เคยเคลมมาก่อนนะคะ ผมรู้สึกว่ามันสะเทือนใจมากๆ ผมขับรถไปแต่เช้าเลยเพื่อไปเจอจูนิต้า แล้วจูนิต้าก็ดึงผ้าพันคอออกมา บอกผมว่าอยากจะให้ผมเนี่ยเป็นคนคนแรกที่ผูกผ้าพันคอให้กับจูนิต้านะครับ ผมก็ผูกผ้าพันคอให้จูนิต้า แต่ว่า ช่วงเวลานั้นความรู้สึกของผมมันค่อนข้างที่จะ ตื้นตัน แล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไร แล้วจูนิต้าก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงอาหารเช้าเอง เดี๋ยวเราไปอาหารเช้าไปทานอะไรที่แบบ แพงที่สุดเลย เพราะว่าตอนนี้ฉันได้เงินจากการเคลมเนี่ยเยอะมาก
So we went
เราก็ไปทานอาหาร ที่ shopping mall กันนะคะ
It's her hand
จูนิต้าก็ตบมือ แล้วก็บอกผมว่าอ่ะเอาเงินมาให้ฉันดูหน่อยสิเช็คอะเช็คที่ฉันจับได้นะ ผมก็ก้มลงไป
Must remember this nineteen ninety-eight, everything is
หยิบ ปีนั้นก็หนึ่งเก้าเก้าแปดทุกสิ่งเป็นกระดาษเนาะ ผมก็ก้มลงไป ในกระเป๋าแล้วก็เอาเช็ค
with the check.
แล้วก็จดหมายออกมา แล้วผมจำได้ว่ามือเนี่ยสั่นสุดๆเลย มองไปที่เช็ค มองไปที่ชื่อของจูนิต้า
Just looking at her for
แล้วก็ มองจูนิต้า
in my eyes
แล้วผมก็
turned red.
ตาแดงขึ้นมาเลยล่ะ
My tears
น้ำตาก็ เริ่มไหลลงมา
And then suddenly I felt
แล้วผมก็รู้สึกว่า
a pair of warm, small hands over mine.
มีมือ อุ่นๆเล็กๆมาจับที่ผม
And when my
แล้ว
Stuart,
ตาผมก็เลอะไปด้วยน้ำตา
please don't cry.
ซูนิต้าก็บอกว่าสจวตอย่าร้องไห้
What you have done for me
ให้ฉันเลยนะ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำให้ฉันเนี่ย
is more than anybody else can do.
มันดีมากในชีวิตฉัน แล้วคงไม่มีใครมาทำอะไรให้ฉันแบบนี้ ขอบคุณสจวตมากๆเลย
So from then on,
จาก นั้น
I don't view this as a career.
ผมไม่รู้สึกว่าอันนี้วิชาชีพที่เราทำมันเป็นงานเป็น
I don't view this as a job.
อาชีพอีกต่อ
It becomes a mission for me to empower
ไป มันเป็นภารกิจของผมในการที่จะ
take financial responsibility
มอบสิ่งดีๆ ทางด้านการเงินและความรับผิดชอบทางด้านการเงินให้กับชีวิต ของคนอื่น
I went back.